กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง เมื่อยังมีกอบโกยกันมากหลาย แต่สุดท้ายตายไปไม่มีเหลือ เมื่อยังมี มีมาก มีเหลือเฟือ ควรจุนเจือกุศลทานให้มากพอ สร้างกุศลภาวนาพาสุขใจ ชีพดับไปกุศลส่งให้เราหนอ สร้างความดีให้มากๆ อย่าย่อท้อ กุศลก่อพอรู้ธรรมนำสุขจริง